สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ 21 ตุลาคม 2565 นะคะ ดร.แต๋วก็เสร็จภารกิจการ งานขาวดำนะคะ ก็ พอหลังจากนี้พี่ดร.แต๋วก็จะมาเล่าความฝันต่างๆให้ฟังนะคะ ความฝันต่างๆก็จะเป็นเรื่องของ จะเกี่ยวกับเรื่องของมูลนิธินะ จะมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากแบบนั้นนะคะ แล้วก็ มันมีหลาย ๆ เรื่องนะคะ เดี๋ยวพี่ดร.แต๋วจะเล่ารายละเอียดให้ฟังนะคะ แล้วก็พี่ดร.แต๋วตั้งใจว่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญ ด้านการแปลความฝันนะคะ หลังจากที่แปลความฝันมาได้700 กว่าคลิปแล้วนะคะ ก็เป็นที่สนุกสนานของตัวเองนะคะ แล้วก็มีผิดบ้างมีถูกบ้าง ผิดก็เป็นครูนะคะ ถูกก็เป็นครูนะคะ แล้วก็ไม่ได้อะไรนะคะ เพราะว่าพี่ดร.แต๋วได้เงินมาหลายล้านแล้วนะคะ จากการ แปลความฝันนะคะ ก็ได้เงินเอาแค่ปีนี้นะ ปีนี้ได้ประมาณ 5 ล้านกว่าแล้วนะคะสำหรับปี 2565 เนี่ยได้ 5 ล้านกว่าแล้วก็เป็นที่คุ้มแล้วนะคะ แล้วก็ เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะขี้เกียจ <laughs> จะครบ 2,000 คลิปนะคะพอครบ 2,000 คลิปเราก็จะเลิกแปลความฝันแล้วนะคะ เพราะว่าเราเก่งแล้วไงพอเราเก่งแล้วเราก็ไม่ต้องแปลนะโอ้โหเรือที่นี่สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวพี่ดร.แต๋วจะถ่ายรูปเรือให้ดูนะโอ้โห ตอนนี้อยู่ที่แม่น้ำเจ้าพระยาสนุกมากสนุกมาก วันนี้ก็ถูกหวยลาวนะคะ ถูกหวยลาวแล้วก็ฮานอย เนื่องจากว่า ลองเสี่ยงโชคซะหน่อยเนาะเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ไป ลอยอังคารท่านศาสตราจารย์ดร.สุชาติประสิทธิ์รัตศิลป์นะคะ ก็ได้ล่องเรือแล้วก็ได้ลอยอังคาร เสร็จแล้วก็เลยมาขอเสี่ยงโชค ก็ถูกหวยนะคะ แล้วก็จะบอกว่าตอนนี้พี่ดร.แต๋วมาอยู่ที่บ้านนอกนครสวรรค์นะคะ ก็ไม่ว่างตั้งแต่เมื่อวันที่ 13เป็นต้นมาเลยนะคะ 13 จนถึง 21 เนี่ยไม่ว่างเลยนะคะ แล้วก็วันนี้ก็เลยมาที่นครสวรรค์บ้านนอกนะคะ ก็เลยจะต้อง นั่งฟังคลิปหน่อยนะคะ เนื่องจากว่าคลิปต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะคะ เป็นช่อง YouTube อย่างเช่นของกบนาอย่างเงี้ย บางคนก็จะฝันที่เกี่ยวกับเรื่องของ รถไฟนั่งรถไฟนะหลายคนเลยนะที่เกี่ยวกับรถไฟพี่ดร.แต๋วกำลังนั่งคิดอยู่ว่า รถไฟอันนั้นนะอาจจะหมายถึงรถไฟสายมรณะก็คือที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เพราะว่าเป็นรถไฟที่ประเทศญี่ปุ่นนะสร้างเพื่อ จะทำสงคราม เพราะว่าทำสงครามกับอังกฤษไงแล้วทีนี้ไอ้ตรงด่านเจดีย์3องค์เนี่ยก็เป็นด่านที่ใกล้ที่สุดในของเขาอะเนาะเขาแบบเขาจะทำให้ผ่านประเทศไทยเพื่อจะไป สู้ศึกกับฝรั่งเศสน่ะก็เลยทำให้เกิดทางรถไฟสายมรณะก็คือมันมีเรื่องราวที่น่าสงสารน่าสะพรึงกลัวนะคะ แล้วก็ความฝันต่างๆนะคะ ก็จะเกี่ยวกับอันนั้นเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้บอกว่ามันคือรถไฟสายมรณะนะ เราจะต้องใช้ความ ความเข้าใจนะคะในการแปลความฝันนะคะเพราะว่าเขาอย่างเช่นเขาก็บอกว่าเนี่ยบางคนก็ฝันว่าเห็นลิงเนาะลิงออกลูกมา3ตัวแล้วก็ตายลิงแบบนั้นนะหมายถึงปอนด์สเตอร์ลิงก็คือจะเกี่ยวกับฝรั่งเศสไงเพราะว่ามันจะเกี่ยวกับเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนแล้วบางคนก็ฝันบอกว่าเนี่ยนะครับค่ารถไฟเนี่ยทำไมแพงแพงนะหูยทำไมแพงอย่างนั้นอย่างนี้มันเป็นจริงๆมันไม่ได้เป็นเงินไทยนะไอ้ที่เขาฝันน่ะมันเป็นเงินจัดไงจัดก็คือของพม่าบางคนก็ฝันบอกว่าไปทำผม ค่าทำผมนะต้อง 8,000 8,000 อันนั้นไม่ใช่เงินไทยนะคะอันนั้นเป็นเงินจัดของพม่านะคะคือฝันต่างๆงวดนี้นะคะจะเกี่ยวกับเรื่องของรถไฟนะแล้วทีนี้รถไฟเนี่ยเราก็ต้องดูเราก็ต้องไปทบทวนวรรณกรรมให้หมดเลยนะคะว่าจะเกี่ยวกับรถไฟเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเพราะว่าบางคนก็ฝันที่เกี่ยวกับว่า จะต้องมีไมค์เกี่ยวกับไมค์เนาะไมโครโฟนแบบนั้นนะไมโครโฟนแบบนั้นก็เหมือนกับโอ้รถไฟหัวลำโพงไงพอเรามีไมค์ปุ๊บเราก็ต้องมีลำโพงใช่ไหมล่ะมันก็จะเกี่ยวกับเรื่องของรถไฟที่แบบว่า เปิดครั้งแรกครั้งแรกนะคะก็คือรัชกาลที่5ทรงเสด็จเปิดสถานีรถไฟสายกรุงเทพมหานครแบบนั้นนะสายกรุงเทพก็คือสายหัวลำโพงและไอ้ที่ไปทำผมทำเผ้ากันนะเกี่ยวกับหัวน่ะอย่างไงเขาเรียกว่าหัวลำโพงนั่นน่ะคือบางคนก็บอกว่าเนี่ยเอาควาย ถามหาซื้อวัวซื้อควายซื้อควายกันนะควายอันนั้นไม่ได้หมายความว่าตัวควายชัดๆนะเขาหมายถึงการใช้แรงงานไงพอการใช้แรงงานปุ๊บก็คือสื่อถึงเรื่องของถนนสายรถถนนรถไฟสายมรณะนะคะเพราะว่าเขาสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยก็มีการแบบ เขาเรียกว่า เกณฑ์นะแบบ เกณฑ์คนนะมาทำแล้วก็ทำให้คนตายเยอะมากมายเดี๋ยวพี่ดร.แต๋วจะเล่าต่อไปนะ